รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นั่นลุงชิดทิดมีคุณยายสำลีพี่เทิดน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอยผูกพันรักกันเหมือนดังญาติพี่น้องท้องเดียวกัน เจ็บป่วยไข้หนักเบากระดูกต้นคอหัวไหล่ต่างช่วยแบ่งเบา สุขใกล้ชิดบ้านเราปันน้ำใจเหมือนครอบครัว
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อโรคาตลาดนัดสุขภาพครับผมคุณหมอธงชัยและก็พยาบาลคนสวยครับน้องแอนอดิชานะครับผม
ค่ะ
อ่าอยู่กันสองสัปดาห์แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บนะครับเรื่องราวของสุขภาพซึ่งต้องดูแลกันต่อไป
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับไม่อยากให้พลาดแม้แต่เสาร์เดียวดูแล้วชมแล้วเล่นไปกับเราด้วยแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับศิลปินที่จะมาร่วม
ใช่ค่ะ
รายการกับเรานะครับ
อ
สองสองท่านแรกืนี่เป็นศิลปินดูโอกำลังออกอัลบั้มชุดใหม่ครับ
ม เป็นหนุ่มหล่อฮอตมากนะคะ
แนวแนวฮิปฮอปนะครับผมฮะคุณเท่งเถิดเทิงคุณโด่งชาชาชาคุณตั๊กสิริพรครับ
ใช่ค่ะ
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงต้องมัวออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเอาเรื่องเพลงก่อนเลย
เพลงกินตับคือส่วนมากกับผู้หญิงหรือใครก็ช่างไม่ชอบกินตับกัน
อืมเมื่อกี้บอก
ผู้หญิงก็ชอบกินพวกตำส้มตำตำมั่วตำแตงอะไรอย่างนี้จะโมจะโมออกแรงนั่งตำทำไมทำไมตับหวานน้องสนใจไหม
ส้มตำตำซั่วตำซั่วเออ เออ อ๋อ
ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
อืม
ตับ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 
ท่าเต้นด้วย
แล้วนี่ด้วยกันป่ะฮะเพลงนี้ด้วยกันป่ะ
อ๋อแล้วผมเป็นแดนเซอร์ประจำตัวไปออกคอนเสิร์ตผมก็ไปด้วย
ก็ไปด้วยกันนะครับผม
ครับมีคอนเสิร์ตเหรอ
เอาจริงๆคุณเท่งนะครับเพลงนี้จริงๆชื่อเพลงอะไรครับคุณเท่งครับ
กินตับครับ
เพลงกินตับนะครับอ้าวใครที่ชื่นชอบนะครับ
ชุดหน้าชุดหน้าเตรียมแล้วค่ะ
อ่าใช่ไหมฮะ
เพลงอะไร
กิน
ซุปเปอร์คนเป็นซุปเปอร์
ไม่ต้องถามต้องถามน้องแอนก่อนชอบไหมเพลงเมื่อกี้ชอบไหม
ค่ะ ชอบชอบจังหวะเต้นมากเลยอะรู้สึกว่าน่าจะไปเปิดในที่แบบ
กินตับ
ไอช่วงไอช่วงตับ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 ลองให้น้องแอนสักนิดเลย
เต้นรำ
อยากเห็น
แล้วร้องสดสดสดเลย
แอนนิดนึง
ตับหมูตับเป็ดตับไก่
แล้วมันยังไงอะพี่หนุ่ม
ตับหมูตับเป็ดตับไก่กินไหมซ้ำไว้อยากให้น้องกินตับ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  ได้แดนเซอร์ผู้หญิงคนนี้แล้วนะ
ได้แดนเซอร์ขอเป็นแดนเซอร์ด้วยคนนะคะ
นี่คือเปิดสามสถานีนะติดแล้วนะ
แล้วฮะ
ติดติดชาร์จ
ติดค่าสถานี เดี๋ยวพอได้ตังค์แล้วเอาไปจ่าย
สังคมเครียดนะครับตอนนี้อ้าวหาฟังเพลงนะครับ
ครับ กินตับ
เพลงกินตับของ
จังหวะมันจะคล้ายสามโทนสามโทนอ่ะ
คุณเท่ง นะครับ
โอ้ทำไมต้องเอาไปเปรียบกับสามโทน
ตอนนี้เชิญที่โพเดียมก่อนครับครับครับเชิญครับ
อ้าวครับผม
แหมนี่ถ้าไปด้วยกันสามคนนี้สนุกเลยนะครับเนี่ย
สบายเลย
วันนี้ผมก็ตักแต่งตัวกลืนเวทีมากเลยเนี่ย
ใช่ไหม ตาเขาลูกชายคนโตเขายินดีด้วย
อ่า
จบปริญญาแล้ว
ครับ
อ่าน้องลูกชายคนโตจบปริญญาด้วยยินดี
จะจบปริญญาแล้ว
จบมาได้จบมาได้เมื่อวานนี้พ่อแม่ก็มารับปริญญามาวันนี้พ่อแม่เสียใจแล้ว
ด้วยเลย ทำไม
ทำไมอ่ะ
ติดคุก
อยากพูดอะไรช่างมัน พูดแล้วมันสบายใจช่าง
อ้าวรู้จักรพสตไหม
อะไรคือ
ปัจจุบันเขาจะเป็นรพสตเมื่อก่อนจะเป็นอนามัย
รอพอสตรพรับพระ
โรงพยาบาล
รับพระส่ง
ตลาด
ส่งตลาดป่ะ
เช้า
รพสต
ไม่ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
อะไร
คือเขาเปลี่ยนแล้วใช่ไหมพี่
เมื่อ เมื่อก่อนเขาจะเป็นอนามัย
อนามัยไงอ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเยอะแล้วเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ที่คล้ายๆที่เขาเรียกว่าสุดศาลาอะไรด้วยป่ะ
พา อุสุขศาลานี่ก่อนอนามัยอีกนะ
ที่เขาบอกพาไปสุดศาลาไปไม่สบายอะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวมา
แล้วก่อน
เก่า
สุข
ก่อน
มาก
ศาลาก่อนแล้วก็มาอนามัย
อนามัย
อนามัยค่ะ
ทำไม
และปัจจุบันก็เป็นรพสตแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขามีทันทันตกรรมนะ
อ๋อทำฟันทำไม
เรื่องเรื่องทำฟันด้วย
เมื่อก่อนไม่มี
สมัย
ไม่มีเรื่องความดันเอ็กซเรย์เดี๋ยวนี้มีนะ
นะ
เอ๊ะวันนี้มามาอย่างเงี้ยคือได้รางวัลอะไรบ้าง
ได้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 
เฮ้ยเห็นก็บอกมีอะไรของแจก
ข้อแรกถ้าตอบถูกนะรับไปเลยครับเครื่องกระชับเฉพาะที่จากญี่ปุ่นนะมูลค่า
มาเปิด
สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
เอาแล้วเมียสบาย
กระชับเฉพาะที่
เขาให้มันลดเออ
ตรงไหนอยากให้กระชับก็ไปตรงนั้นได้เลย
เฮ้ยดีดีพี่ธงดี
นะครับ สามหมื่นหนึ่งพัน บาท
ถึงป่ะเดี๋ยวต้องเช็คราคาก่อน
นะครับ ของญี่ปุ่นของญี่ปุ่น
โอ้ยไปเอาของของถมมาเลย
อ้าวคำถามอยู่ที่นี่ครับเราไปที่รพสตนะครับอำเภอบ้านท่อนะ
อืม
สันทรายเชียงใหม่กับเจ้า
โอ้เชียงใหม่เลย
เราจะไปแอวเหนือกันนะครับดูให้ดีนะครับ
เหนือเลยค่ะ
ดูแล้วก็จะมีคำถามที่ภาพจะได้เห็นนี่นะ
ครับ
นะครับพร้อมแล้วไปเลยเจ้า
รถกู้ภัยรับทราบแบบวสี่สิบ หน้าอนามัยบ้านท่อ มีผู้รับบาดเจ็บสองนายรถวยี่สิบหนึ่งยี่สิบสี่นี่แบบ
อ้าวอ้าวเกิดอะไรขึ้นเลยครับคุณผู้ชม อ๋อที่แท้ก็เป็นอุบัติเหตุรถชนกันนั่นเองครับเพราะที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านท่อจังหวัดเชียงใหม่นี้เขามีรถฉุกเฉินไว้ช่วยผู้ประสบภัยด้วยครับ เท่าที่เราทราบกันดีครับว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นมีมลพิษจากการเผาขยะกันเยอะทางรพสตที่นี่จึงมีการรณรงค์ให้ผู้ป่วยใช้ถุงผ้ากันครับโดยจะแจกถุงผ้าใส่ยาให้กับผู้ป่วยที่มารับบริการครั้งแรกและครั้งหน้าให้นำกลับมาใช้ใหม่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยลดมลพิษได้ครับ ด้านหน้าของรพสตที่นี่ยังมีลานหินว่าแต่ไอ้ลานหินนี้เอาไว้ใช้ประโยชน์อะไรกันล่ะครับ
เอาละครับเออเป็นไม่ได้นะครับทางเหนือมันภูเขาเยอะเนาะ
ครับ
อาจจะมีหินมีลานมีเหมือน
ลพบุรีก็ภูเขาเยอะ
เหมือนเป็นสวนหย่อม แต่นี่เห็นไหมเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมฮะจากอนามัยนะ
อุ๊ย แบบทันสมัยขึ้นนะ
ทันสมัยมากดูเป็นโรงพยาบาลไปแล้ว
เอ๊ะ
เออ
นะครับ
พี่แล้วเขามีที่แค่ที่เชียงใหม่เหรอหรือยังไง
ไม่ทั่วประเทศครับทั่วประเทศปรับเปลี่ยนหมดทั่วประเทศเลยอ้าวคำถามครับหนู
โอ้เหรอคะ
โอ้ถามแล้วเหรอเนี่ย
แอนครับเชิญครับคำถามอยู่ตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าตอบถูกข้อนี้นะครับรับไปเลยครับเครื่องนะครับกระชับเฉพาะที่นะครับมูลค่า สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับของดีนะ
แล้วผมจะไปแบ่งกันไงตั้งสามคน
ก็ไอที่ละวันยืมกันไป
โอ้แล้วผมได้ผมก็ให้น้องอภัยไปเลย
อ้าวตอนแล้วไอ้นี่ยืนหัวโดยเนี่ย
เฮ้ยขอได้ไหมเนี่ย
ถ้าถ้าบอกไม่ให้อ่ะ
ก็ไม่ได้ไง
เอาให้ให้ไปแล้วพี่ขอขอหมื่นนึง
ไม่เป็นไร นี่
เออพูดจริงเอ้ยกำลังตกลงก็อยู่เนี่ย
คุณถือไปมีคนมาขอซื้อหน้านี้แล้วหน้ารายการแล้ว
กูจะมาซื้อสามพันเลยดิ
อ่าน้องแอนรอรออยู่
คำถามข้อที่หนึ่งนะคะถามว่า ลานหินนี้มีไว้เพื่อทำอะไรค่ะข้อที่หนึ่งนะคะใช้บำบัดอาการชาที่เท้าของผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ
อ่
อ่
ชาที่
าอาจจะไป
า
เท้า
เดินไปย่ำอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะอ่ะข้อที่สองนะคะใช้บริหารสมองของผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ค่ะ
ข้อที่สองครับ อ้าวกระตุ้นความรู้สึกก็เป็นไปได้
โอ้ยนี้ตัดไปเลย
นะครับ
ไม่ใช่แล้วล่ะ
อืม
อ่าข้อที่สามครับ
ข้อที่สามค่ะใช้เพิ่มอุณหภูมิในร่างกายแก้หนาวค่ะ
โอ
โอ้อันนี้ก็ไม่เดี๋ยวจะดูดูแล้วถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับให้
้ พื้นหินเมื่อกี้ที่เห็น
พื้นหินนั่นน่ะเออ
เหมือนรองเท้าปุ่มเห็นป่ะ เหมือนขับรถอะหลังเบาะเขาจะมีไอ้ปุ่มปุ่มนวดปุ่มอะ
อืม อ่า นวดหลังใช่ไหมฮะไม่เมื่อย
เออนวดหลัง ไม่ให้เมื่อยแต่ข้อสามไม่น่าใช่ข้อสาม
ข้อสามคือ
แต่อย่าลืมนะคะที่เชียงใหม่อากาศหนาวนะคะ
อากาศหนาวนะเออ
เราไม่ได้ไปเชียงใหม่เนี่ยเราอยู่ในกรุงเทพอะครับ
เขาพูดท่อรอพอที่อำเภอสันทรายเชียงใหม่ครับเจ้า
ที่นู่นนะคะใช่
อ๋อจ้า
เออ
เอาพี่เท่งว่าไง
เวลาเดินนะมันก็จะเหยียบกด
ผมว่าน่าฟังฟังดูน่าจะเป็นข้อหนึ่งนะ
อ่า
เพราะเวลาเดินแล้วมันมีตะปุ่มตะป่ำมันก็เหมือนก็มันก็จะมีเหรอ
อืม
เออ
นวดฝ่าเท้า
ไอ้ที่ใช้แบบรองเท้าเป็นปุ่มๆแล้วเดินไหนนะอ่า
อ่า
ถ้าเป็นหนูนะหนูเอาข้อสาม
คืออะไรฮะ
ใช้เพิ่มอุณหภูมิ
แก้หนาว
ร่างกายอะไรเงี้ย
มันจะเพิ่มได้ยังไงตั๊กมันเป็นมันเป็นพื้นอะ
เป็นหิน
บรรยากาศหนาวมันมัน
เย็นๆ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไปเถียงเขาไหมไปเถียงเขาไหมไปเถียงนะ
โห หน้าไม่หน้าแดงๆอะ
แย่ตกใจ
ไปเถียงเขาทำไมอ่ะน้องเขากำลังอธิบายเนี่ย
เราก็ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนฟังเขาก่อน
ก็ผมงง
ยังงง
เอองงว่าผม
ผิดตรงไหน
ผิดตรงไหนแล้วมันร้ายแรงเลยเหรอ มันลงโทษศาลเตี้ยกันเลยเหรอ
ไม่ใช่น้องกำลังอธิบายก็ปล่อยน้องเขาก่อน
เขาครอบครัวเดียวกัน
เดี๋ยวพอสุดพอน้องเขาสุดปุ๊บก็เราก็ค่อยพูดเออ
นี่น้องสะใภ้เขาน้องสะใภ้เขาน้องสะใภ้เขา
อ่าช่วยตั้งอธิบาย
เพราะว่าไอ้หินน่ะหินแต่ว่ามันน่าจะเก็บอุณหภูมิอะไรไว้ได้อะไรเงี้ย
ยิ้มแย้มแจ่มใสดีน้องเขาพูดเนี่ยอธิบาย
หินนะนะมันน่าจะเก็บอุณหภูมิอะไรอย่างงี้ไว้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
เออแล้วก็ไปเดินย่ำอะไรอย่างเงี้ยอืม
นะครับ เดินย่ำพอย่ำไปย่ำมาก็เกิดความร้อนที่ฝ่าเท้า
เอออะไรประมาณอย่างนั้น
ก็อาจจะทำให้ร่างกายอบอุ่นอ้าวก็เป็นไปได้
แต่ทีนี้เนี่ยทีนี้มันสองต่อหนึ่งไงเราก็ต้องเอาตามเขาแหละ
แล้วอัลไซเมอร์ไม่มีใครสนใจอ่ะคุณ
ผมว่าไม่น่าเกี่ยวอ่ะ
มันมีหินเยอะๆไงค่ะอาจจะแบบว่าไว้ไว้นับดูว่ามีหินกี่ก้อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออจะจะได้จำได้
จะได้จำ
ก้อนที่หนึ่งก้อนที่สอง
ไอ้ผมว่ามันก็ต้องไม่ไม่น่าจะลงมานับหินข้างล่างผมว่าถูกป่ะ
ก็นั่นไงก็นั่นไงใช่เหตุผล
เออ มันไม่น่าที่จะต้องมาเดินนับหินอย่างนั้นนะ
เพราะ
คุณอพิธีกรต้องฟังผมว่าขอโทษเขา
ฟังเขา
โอเคครับ
โอเค
เออ
จะมาถึงเราไหมเนี่ย
อ่ะ
ผมว่าผมว่า
อ้าวตอนนี้มีสองเสียงตอนนี้มีสองเสียงแล้ว
ใช่สองเสร็จเราก็ต้องตามพี่ๆเขาแหละ
นี่นี่เขาบอกว่าแก้หนาวย่ำเพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายร้อนสองคนนี้เหมือนจะไปทางข้อหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่าเบาหวาน
บำบัดอาการเท้าชา
อืมเออเออเออคนเป็นเบาหวาน
เออมันตะปุ่มตะป่ำขึ้นมางั้นไม่งั้นมันจะมีการนวดฝ่าเท้ากันหรือ
อ่ามีเหตุผลนะคะ
เออ
กระตุ้นเส้นประสาทอะไรอย่างนี้เดิน
อ้าวผู้เข้าท่า
อ่าเห็นไหมล่ะ
เออต้องตอบเลยครับต้องตอบเลยนะครับท่านผู้ชม
เอานั่นแหละข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ลานหินมีไว้เพื่ออะไรตอบครับ
อ่ะ
ข้อหนึ่งครับ
ข้อหนึ่งอ่ะ
นั่นก็คือบำบัดอาการชาที่เท้าของผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน
ค่ะ
อืม
ให้เปลี่ยนเปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ยืนยันนะครับ
เอ๊ะ
เอ๊ะตอบมาแล้วครับข้อหนึ่งครับเป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เก่งจริงๆนะคะ
เนี่ยเนี่ย
จริง
เนี่ยพอถูกแล้วมันจะวุ่นวายอะไรเงี้ยสามคนมันได้ชิ้นเดียวเนี่ย คือผิดไปสักแค่นึงก็ไม่มีอะไร
คือคนเป็นเบาหวานนะฮะถ้าเป็นที่ขาและเป็นแผลนี่เรื่องยุ่งเลย
ใหญ่ใหญ่
ใช่
หายหา
เรื่องใหญ่
รักษายาก
ยากมากแล้วหนาวหนามานี่จะชาที่ขา
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องไปเดินเพื่อให้ให้
ให้เลือดไหลเวียน
ให้มันที่เป็นแบบตะปุ่มตะป่ำใช่ไหม
ให้มันให้มีให้ให้มีความกระตุ้นแล้วก็ให้เลือดไหลเวียนกัน
ค่ะ
สวนหย่อมตีนป่าของเรานี่นะ เราไปใช้เพราะว่าในกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานใช่ไหมครับเนื่องจากเบาหวานเนี่ยจะมีปัญหาที่เท้าเพราะเราจะได้กระตุ้นที่ฝ่าเท้าเราจึงมีคอนเซปต์ว่าผู้ป่วยหรือผู้รับมารับบริการที่โรงพยาบาลตำบลของเราเนี่ยทุกคน จะต้องได้เดินผ่านลานหินหรือว่าสวนหย่อมตีนป่าของเรานี้เพื่อเป็นการกระตุ้นและออกกำลังกายที่ฝ่าเท้าผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยถ้าได้ผ่านเดินผ่านลานหินของเราเนี่ยเป็นประจำนะครับ จะทำให้เกิดการกระตุ้นที่ระบบประสาทที่เท้าแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ย มีอาการไหลเวียนโลหิตที่เท้าดีขึ้น
เอ้ยนี่มีไว้ที่บ้านก็ดีเหมือนกันนะดีครับเป็นไม่เป็นป้องกันไว้ก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้ว
ผมว่านะเออดีเหมือนกัน
ช่วงที่เรายังอายุขนาดนี้ยังไม่ได้กลุ่มที่สุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นนี่นะก็ต้องระวังเลยเหมือนกันนะครับเรื่องของอาหารนะครับเรื่องของไขมันในร่างกายเรื่องของน้ำตาลในร่างกายนะครับไม่รออายุขนาดนั้นแล้วเป็นเบาหวานแล้วก็โอ้ดูแล้วน่าสงสารนะครับผมเอาละครับก็รับไปเลยนะครับเครื่องกระชับเฉพาะที่มูลค่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ แม่เก่งนะฮะ
ใช่ค่ะข้อแรกก็ตอบถูกแล้ว
เก่งมาก โอ้นี่ถือว่า
เฮ้ยขายคืนสามหมื่นเลยเดี๋ยวก็ได้แบ่ง
ถือว่าเป็นหมอชาวบ้านเลยนะครับเนี่ยอ้าวเดี๋ยวเราพักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับอโรคาตลาดนัดสุขภาพครับ
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงตำหมูออกแรงนั้นตำทำไม
ปีใหม่นี้ให้เหล้าเท่ากับแช่ง บีทาเก้นไลท์ ไม่อยากแช่งเพื่อนอย่าชวนกินเหล้า ครั้งแรกที่ผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้นมีคอลลาเจนใหม่ซิรีน Intimate Wash Revitalizing ยาอมแก้ไอตราตะขาบห้าตัวอมแก้ไอชุ่มคอละลายเสมหะ
ลุงชิดทิศมีคุณยายสำลีพี่เทิดน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอยผูกพันรักกันเหมือนดังญาติพี่น้องท้องเดียวกัน
เอาละครับกลับเข้าสู่อโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับถือว่าเก่งมากนะคุณแอนครับ
เจ็บป่วยไข้หนักเบา
ใช่ค่ะข้อแรกก็ตอบถูกเลย
โอ้โห ข้อแรกนะครับเก่งมากเลยวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่คำถามข้อที่สองกันต่อนะครับ
ค่ะ อืม
ครับผม
เราก็ยังจะอยู่ที่รพสตบ้านท่ออำเภอสันทรายนะครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ก็
ฉันจ้ะ
ไม่ไปจังหวัดอื่นมั้งอะพี่
เจ้า อยู่จังหวัดนี้ก่อนนะวันนี้จะพาไปแอวที่นี่แหละครับผม
ของดีเยอะค่ะ
ดูให้ดีมีคำถามด้วยครับอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
คำถามในข้อนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เมืองท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเพราะที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายให้สัมผัส และหลังจากที่เราพาท่านผู้ชมไปเดินชมลานหินเพื่อบำบัดผู้ป่วยเบาหวานที่รพสตบ้านท่อมาแล้วที่นี่ยังมีรถมอเตอร์ไซค์พ่วงไว้บริการประชาชนอีกด้วยครับส่วนจะเอาไว้บริการทางด้านไหนนั้นก็เป็นคำถามในข้อนี้ของเรานั่นเอง
โอ้โห บางทีเห็นคนแก่ต่างจังหวัดแล้วก็หนึ่งก็ดูอิจฉาเขาเหมือนกันนะ
เอาเขาสุขภาพดีนะ
สุขภาพดี
อากาศดี
อากาศดี
ใช่ค่ะ
เพราะเขาทำงานกันไง
ใช่ฮะ
แข็งแรง
เย็นมาเดี๋ยวนี้ตามต่างจังหวัดก็จะมีลานสำหรับอะไรนะแอโรบิกนะครับเต้นกัน
ทุกเช้าทุกเย็นจะนัดกันมา
ดูแล้วก็น่ารักดีนะครับ
บางคนบางคนนี่อายุหกสิบนี่เดินไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เมียหนงไง
ต้องให้ออกกำลังกายเยอะๆนะ
อายุว่าออกออกก็เดินไม่ไหว นอนที่นอนเป็นบล็อกหวานเย็นแล้ว
แล้วคุณหนุ่มดูแลไงครับ
ก็ดูแล้วก็อุ้มขี้อุ้มเยี่ยว มันพูดมางี้แล้วอ่ะ
ไม่ไปทางไหน
แต่เมียเมียเก็บเมียโหน่งปีนต้นหมากเก่งมากเลย
เหรอ
ปีนไปต้นนึงก็เอาทลายหมากลงมาแล้วก็
ไม่ลง
ไม่ลงจะไปต้นสองไม่ลง
ทำไม
โยกตัวโยกโยกโยกพอใกล้ปล่อยตัววาง คล้ายๆตัววาง
โอ้เก่งมาก
ว่างพวก
มันเห็นตอนไหน
เก่งเก่งเก่งแข็งแรง
แต่ก็ทำกันจริงๆนะคนสวนหมากก็ทำกันแต่ต้องเป็นหนุ่มๆนะทำไม่ได้หรอกอายุมากคำถามข้อที่สองครับ
ค่ะคำถามข้อที่สองนะคะถามว่า มอเตอร์ไซค์พ่วงที่รพสตบ้านท่อมีไว้ทำอะไรค่ะ
เอาไว้ทำอะไรนะครับ
ไม่ขับไม่ขับ
เดี๋ยวลองดูนะว่าจะมีตัวเลือกหรือเปล่าข้อหนึ่งนะคะใช้เป็นหน่วยฉุกเฉินช่วยผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุค่ะ
โอ้ ข้อที่สองครับ
ข้อที่สองนะคะใช้รับส่งผู้ป่วยสูงอายุที่จะมารับบริการค่ะ สำหรับข้อสามนะคะใช้เก็บขยะรีไซเคิลค่ะ
เออข้อนี้เป็นไปได้หมดเลยนะครับผมข้อนี้นะครับถ้าตอบถูกนะครับรับไปเลยครับเครื่องดูดฝุ่นมูลค่า เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
มอไซค์พ่วงมีไว้เพื่ออะไร
เพื่ออะไร
ตักว่านะคนหนึ่งในตัดไปพี่หนุ่มเพราะว่าอะไรป่ะเพราะเมื่อกี้ที่เราดูอันแรกเนี่ยเขาจะมีรถอยู่แล้วอ่านะเป็น
ถ้ามีรถกระบะอยู่แล้ว
เออมีรถกระบะอยู่แล้ว
เอาคุณไม่คิดถ้าเกิดว่ามันรถติดอะไรเงี้ยเป็นซอกเป็นซอยเงี้ยเพราะไม่อุ้ยอยู่ในซอยอย่างงี้นะ
มันก็ยังไปยากนะผมว่ามันก็ยังไปยากเพราะรถมันมีพ่วงอยู่อะเข้าซอยไงก็ยังยากอยู่เพราะว่ารถกระบะโอเคแล้ว
เอาพ่วงออกก็มอเตอร์ไซค์เปล่าเข้าไปรับก่อน
ไม่ได้เขาล็อกติดเลยเท่ง
ก็ก็เกียร์ออก
เกียร์ไม่ได้มันใช้เวลานาน
ป่วยตายพอดีนะ
ใช่ถูกต้องครับน้องแอนครับแล้วข้อสองอ่ะ
ข้อ
รับส่งผู้ป่วยสูงอายุที่จะมารับบริการ
อันนี้ก็มีเหตุ
อันนี้มีส่วนนะแต่ผมว่าเก็บขยะรีไซเคิลผมว่าตัดทิ้งเลย
แต่เราเห็นบ่อยนะบริษัทแบบนี้แต่ยังว่าเขารับซื้อขยะเก่านะ
เออจะไปตัดทิ้งทำไมเรา
แต่นี่โรงพยาบาลมันไม่ได้เกี่ยวมาก็ต้องโรงพยาบาลเขาโอ้โหเขาโอเคเขาแหมเขามีอะไรนะตังเติมเขามีเขาไม่ต้องมาเก็บขยะขายหรอก
ใช่แต่ไม่แน่อาจจะหลอกก็ได้ถูกป่ะสามข้อนี้อาจจะหลอกก็ได้อาจจะเป็นข้อสามก็ได้แต่คุณเท่งว่าข้อไหน
น่าเป็นข้อสองอ่ะ
อ้าวก็คือรับส่ง
ผู้ป่วยที่เป็นผู้สูงอายุค่ะ
เอาละครับ ยืนยันคำตอบจริงครับตอบว่า
ข้อสอง
สอง
ใช้รับส่งผู้สูงอายุที่มาใช้บริการ
เป็นคำตอบที่ ตึงตึง
หนูว่าข้อสาม
ถูกต้องครับ เสียวแวบเลยเหรอ
ใจเสียวหนูนึกว่าข้อสามเอาไว้หลอกไง
เอาไว้เก็บขยะเก็บแล้วก็เป็นไปได้นะ
เป็นไปได้
ไม่แล้วโรงพยาบาลเขาจะมาเกี่ยวอะไรกับเก็บขยะเราก็ต้องมองตรงนี้
ไม่แต่ตักพูดถูกว่าข้อหนึ่งอ่ะจะไปรับส่งเนี่ยผมว่ามันมีเออมีรถ
อาจจะเกิดอุบัติเหตุด้วย
มี รถที่ต้องมีอุปกรณ์ที่ดีอยู่แล้ว
ซ้ำไป
ถูกต้อง
แม่เก่งมากนะครับรับไปเลยครับเครื่องดูดฝุ่นมูลค่า เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ไปดูเฉลยครับที่รพสตนะครับบ้านท่อเชียงใหม่เชิญครับ
สำหรับรถพ่วงที่ท่านเห็นนะคะเราจะมีไว้สำหรับไปรับผู้ป่วยที่เรานัดนะคะตามหมู่บ้านเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ป่วยที่เรานัดนั้นจะเป็นผู้สูงอายุซึ่งจะมีลูกหลานที่จะไปทำงานในเมืองซึ่งถ้าลูกหลานไม่มาส่งเขาก็จะขาดนัดทำให้การรักษาของคุณหมอเนี่ยไม่ต่อเนื่องส่วนใหญ่คนไข้ที่เรานัดไว้เป็นเบาหวานความดันนะคะก็จะมีภาวะแทรกซ้อนแล้วก็ไม่ได้รับยาตามที่คุณหมอกำหนดการที่มีรถพ่วงไปรับนะคะก็จะทำให้คนไข้เนี่ยไม่ขาดยาได้มาพบคุณหมอตามเวลาที่เรากำหนดนะคะแล้วก็จะทำให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะไม่มีภาวะแทรกซ้อนจากโรคที่เขาเป็นอยู่
ขอปรบมือให้เลย
มากเลย
เป็น
เรื่องเรื่องเล็กๆนะเรื่องเล็กๆเรื่องของการเอาใจใส่ผู้ป่วยเนี่ยมันมันหายไวเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมมันมันมีกำลังใจแล้วมันมีความเอื้ออาทรอยู่อยู่อยู่ในในสิ่งที่เขาให้บริการนะครับ
คือเหมือนเขาแบบไม่ได้อยู่คนเดียวเหมือนยังมีคนเอออยากจะดูแลเขาอยู่
นี่นี่ลองนึกถึงว่าลูกหลานไม่อยู่แล้วนะคนแก่คนเฒ่าอยู่รถสามล้อรถพ่วงมาบีบแต่รับขึ้นมา
เฮ้ยถ้ามีโอกาสผมผมอยากทำแบบนี้นะ
อยากป่วย
อยากทำแบบนี้แบบช่วยเหลือถือว่าหนึ่งชีวิตอะนะก่อนตายได้ทำอะไรแบบนี้มันก็โอเค
เอาที่ก็ลาลาออกลาออกที่นี่เลยเขาไปขับรถไปเนี่ยดีได้บุญได้กุศลไปไประ
หว่าง เดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมีเจ้าหน้าที่รพสตนะครับจากบุรีรัมย์นะครับมาร่วมแข่งขันกับเรานะครับพลาดไม่ได้นะครับตอนนี้พักชมโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับอโรคาตลาดนัดสุขภาพ
นั่นลุงชิดคิดลือคุณยายสำลีผู้เชิดน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอย
ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียว แทนความหมายดีๆด้วยการให้ผ่านกระเช้าของขวัญท็อปส์รับบัตรของขวัญสูงสุด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
เจ็บป่วยไข้หนักเบากระดูกต้นคอหัวไหล่ต่างช่วยแบ่งเบา สุขใกล้ชิดบ้านเราปันน้ำใจเหมือนครอบครั
เอาละครับกลับเข้าสู่อโรคาตลาดนัดสุขภาพนะครับแม่สองข้อที่ผ่านไปถือว่าเก่งมากเลยเราจะมีเกมให้เล่นนะครับผมมีเกมให้เลือกกี่เกมฮะ
ว
หกเกมค่ะ
เอาละครับเรามีเกมการแข่งขันให้เลือกด้วยกันทั้งหมดหกเกมครับเกมที่หนึ่งเปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กเกมที่สองเย็บแผลเกมที่สามเข้าเฝือกเกมที่สี่เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เกมที่ห้าพันแผลเกมที่หกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโดยทีมดาราจะเป็นฝ่ายเลือกเกมที่จะเล่นครับ
โอ้นี่ลำบากหน่อยนะถ้าไปเคลื่อนย้ายดีไม่ดีนะกระดูกเขาเคลื่อนนะ
ใช่ค่ะพิการได้เลยใช่ค่ะเลือกหนึ่งข้อค่ะ
เคยเคยเจอนะคนกระโดดตกจากต้นไม้มาไงตุ๊บตกมาไง ผมจะไปยกนึกได้เอ้ยไม่ได้จะขยับไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ
เออก็